สวัสดีทุกคนด้วยครับผมโอ้โหต้องบอกแพ็ควันนี้นี่ทุกคนน่าจะประทับใจมากนะผมน่าจะอืมมันเป็นแพ็คที่ดีมากครับผมทุกคนมาเดี๋ยวพาไปดูกันครับผมแพ็คที่พี่จะหวดในวันนี้นั่นก็คือแพ็ค Silver Screen Wall Tree นะผมว้าวนี่เลยครับผม โอ้โหต้องบอกว่ามันดียังไงครับผมทุกคนเห็นไหมมันอาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมตัวหน้านะรูซิติกบาริโอนิกแต่ว่าทุกคนดูดิมีเดอะโกสครับผมรุงบักเอ็กโคแพนเดล่านะผมเดลต้าปาโดเรสชารีบูเนตโตโลเดอะบิ๊กวันบัมบี้เบต้าเร็กซี่บลูและดีสไปโดครับผมทุกคนว้าว โอ้โหไม่มีตัวอื่นให้ลุ้นครับผมมีแค่ legend ระดับสองให้ลุ้นแต่อยู่ที่ว่าคุณนั้นจะได้ตัวอะไรอื้อหือซองดีๆแบบนี้ไม่ตีไม่ได้ไม่ตีคือพลาดครับผมทุกคนนี่คือตัวในหนังทั้งหมดใช่ไหมนะปัจจุบันนะผมก็มันจะมีบางตัวที่ยังไม่เข้ามานะแต่ว่าตอนตัวที่มีตอนนี้นะผมที่มันเข้ามาเขาก็คือเอามาถล่มแจกให้เราเลยนะผมทุกคนอยากได้ตัวอะไรกันบ้างทุกคนอยากได้ตัวอะไรและทุกคนได้ตัวอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมทุกคนมาสามแมตช์ด้วยกันไม่บังคับตัวเหลือเวลาอีกสองวันห้าชั่วโมงเลยนะผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม รออะไรล่ะครับโอ้โหแล้วดูซองแบบตัวแบบนี้ ตัวแบบนี้ ทำไมตัวมันเป็นแบบนี้เอางั้นพี่ก็แบบ เอาแบบเสมอธาตุไปชนเลยเอาแบบเสมอธาตุไปชนเลยมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม คลิปไม่เตี่ยใช่ไหมเมื่อกี้ รู้สึกกระตึกกระตึกแปลกๆเอาละครับผมแพ็คดีๆแบบนี้ต้องหวดนะไม่หวดไม่ได้เลยนะผมทุกคนและมันมีเวลาอีกตั้งสองวันถึงพี่ลงคลิปวันนี้ไปนะผมอีกสองวันทุกคนก็ยังมีเวลาตีนะผมปกติอะซองมันจะอยู่แค่วันเดียวเว้ยเมื่อก่อนนะย้ำว่าเป็นเมื่อก่อน อะเดะ โอ้โหนี่มัน damage เยอะกว่านกเลือดนกตัวอีก โอ้โหดีนะตูไม่บ่นยาวดีนะไม่บ่นเพลินทุกคนโอเคคลิปโทนแหกลูกพ่อแทงไปก่อนโอ้โหสุดจัดสุดจริงอ่ะเมื่อกี้ถ้าการสองไปนี่คือร่วงแล้วนะผมนกน้อยโอ้โหดีบัมปี้มาแบบนี้น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินคลิปโทนแหกแทงไปก่อนครับผมน่าจะยืนอยู่ได้อะเราเอาแบบชนท่าเลยถึงจะแบบ ค่าพลังอาจจะสูงกว่า เอ ไอ หน่อยก็เถอะนะ <laughs> เฮ้ยแล้ว อย่าบอกนะนายเป็นแพ็กสายเหลี่ยมนะเพื่อนอย่าบอกนะ ตัวแล้วบับเรียบร้อยไปดีโอเค ถือว่าไม่เหลี่ยมเท่าไหร่ถือว่าไม่เหลี่ยมเท่าไหร่ถ้าการสี่เมื่อกี้มาละเหลี่ยมเนี่ย แต่มาเจ็ดมาเจ็ดแบบนี้แต่ไม่มีปัญหาเลยมาเจ็ดแบบนี้แต่ไม่โอ้โหมันตบเจ็ดว้า เอาแล้ว ย่ำกัดกิฟโทเนกแล้ว เรียบร้อยทำดีแล้วกิฟโทเนกลูกพ่อมาแล้วครับผมนกเอี้ยงมาแล้ว เอาล่ะจังหวะนี้ เอ่อตึ๊ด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 ไม่น่าจะโอ้โหไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจูจะคิดเยอะทำไมเนี่ยไป นอนปึ๊บบับเรียบร้อยไปดิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วโอ้โหแพ็กก็ easy แบบนี้ตัวที่ได้ก็ดีแบบนี้ทุกคนไม่ตบไม่ได้แล้วครับผมพี่เชียร์เต็มที่แพ็คดีๆแบบนี้คือปกติเราจะต้องมาลุ้นว่าได้ legend หนึ่งหรือ legend สองใช่ไหมหรือเราจะมาลุ้นตัวแบบ อ้าว แล้วนี่ตีไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้โหนะมาเซตโนเดี๋ยวไม่ได้ลงครบมาแล้วครับผมเซตโนมาแล้วแต่แพ็คนี้ไม่ต้องลุ้นได้ชัวร์ๆแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะได้ตัวไหนครับผมทุกคนไป นอน วางปับปับ ปับเรียบร้อยเจอกรงเล็บพิฆาตไปดีโอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม ทำดี ทำดีมากลูกพ่อไม่บังคับตัวไม่อะไรมากไม่น่าเกลียดด้วยรอบสองจัดมา คือต้องบอกว่าเขา ไม่รู้ดิเขาเขาฉลองสิบปีแล้วเขามีแพ็คดีๆแบบนี้พี่ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยนะผมเราจะได้แบบโอ้โหเลยตัวที่สองโตโร่ damage สองพันแบบนั้น ขอเอาบาริโอนิกแล้วกันเพื่อนแล้วก็หัวเหม่งคุงเหรอหัวเหม่งคุง หัวเหม่งคุงจะต้องเจอกับใครอะปึ๊บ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 แล้วตัวที่พี่ยังไม่รีวิวมีอีกเยอะอ้าวหัวเหม่งคุงเจอกับหัวเหม่งคุงไปเลยถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ฮ่าฮ่าไม่มีปัญหาอินโดมินัสเร็กเจอกันเอาละมา มันคงจะไม่ตบพี่ตุยใช่ไหม โอเคโอเคเก็บชาร์จหรือเปล่าเพื่อนเก็บไป โอ้ยเพื่อนทำไมทำกันอย่างนี้โอเคเพื่อนไม่ตบสี่เพื่อนไม่ตบสี่เดี๋ยวเสียเหลี่ยมโอเคยังอยู่ได้ครับผม แล้วบาริโอนิกเราชาร์จแต้มให้บาริโอนิกบาริโอนิกมันจะยืนไหวเหรอวะ ไม่น่าจะมีปัญหาโอ้โหอินโดมินัสเล็กโดนแล้วอินโดตัว โอ้ทำดีแล้วอินโดลูกพ่อมาละครับผมบราริโอนิกมาแล้ว เอาละ อินโดมินัสเล็กกลายเป็นแทงไปก่อนวันนี้แทงให้น้องๆได้เฉิดฉาย อืม ทำไม damage นายเยอะจังเลยอะ <laughs> ไป โดนบับเรียบร้อย หมายถึงพี่วัวเนี่ยที่กำลังจะลงมาเนี่ยมาแล้วครับผมเดอะโทโร่มาแล้ว โทโร่พี่วัวพี่วัวตบสี่เลยจังหวะนี้พี่วัวตบสี่เขาให้ครับผมเป็นไงเราโอเคทำดีแล้วพี่วัว จะได้ลงไปนอนแบบนิ่มๆแล้วหน่อยไป นอนโอ้โหแบกง่ายๆดีๆแบบนี้แหละอวยเต็มที่อยู่แล้วเราจะไม่บ่นละคำวันนี้พี่จะไม่บ่นละคำนะวันนี้เป็นวันเดียววันเดียวเท่านั้นที่พี่จะยกให้ว่าพี่จะไม่บ่น เอ ไอ ครับผมทุกคนและ โอเคทำดีแล้วบาริโอนิกลูกพ่อมาละครับผมถึงคิวของหัวเม่งคุงมาแล้วหัวเม่งคุงจัดให้ซะหน่อยหัวเม่งคุงเหรอไปนอนวุบมาแล้วบับ วับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม หัวใครแข็งกว่าก็ดูเอาสิครับก็ดูเอาสิครับ เอาล่ะมารอบท้ายจัดมาบลูเบต้าโอเคนี่พี่ต้องย้อนไปหาบลูเบต้าเลยหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ยโอ้โหบูพี่ยังไม่รีนี่ว่าไอ้บูพี่ยังไม่ขึ้นเลเวลเลยนี่ว่าทุกคน มีเบต้าเนี่ยเอาไงเดีย มันจะสู้กับเขาได้เหรอไม่ได้ดิ <laughs> มันจะไปสู้อย่างนั้นได้ยังไงเล่าใช่ไหมนี่นี่แก๊งสามเลยเอาแก๊งสามชาเลยทุกคน มาเดฟคอมปี้พี่ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยเหรอโอ้โห มันจะไหววะวะเนี่ยแล้วเอาใครไปต่อดีอะแก๊งสามชา ฟึบอ่ะเอาเดอะบิ๊กวันไปช่วยแล้วกันไปถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ไม่มีปัญหา บอกเลยว่าเจอไม่มีปัญหาเอาล่ะครับผมมามาดูกันสิว่าแบบนี้เจอสถานการณ์แบบนี้ เอ ไอ นั้นจะพิชิตพี่ได้หรือเปล่าในจังหวะที่ เอ ไอ นั้นปกติก็ได้เปรียบเราเสมออยู่แล้วและเราขอได้เปรียบบ้างสิเว้ยโอ้โหทำดีแล้วไซโนลูกพ่อไซโนขึ้นมาอย่าให้เจ้าบลูนั้นมันตีได้บลูแกกล้ามากนะแกมาปกป้องลูกแกเหรอฮะแกมาปกป้องปกป้องลูกแกเหรอ ไม่ได้กินหรอกนะเว้ยบลูเอาล่ะไซโนชาร์จหมดไซโนชาร์จหมดครับผม รอก่อนหนูเอ้ยเอาโห เฮ้ยหายากนะเนี่ย เอ ไอ มันเปลี่ยนตัวในขณะที่มันยังได้เปรียบแบบเนี้ย เอาแล้วลงมาตบด้วยหนึ่ง เอา <laughs> ไซโนได้กินอินโดแรปเตอร์หรอวะได้กินจริงป่าวะได้กินดิทุกคนเอาละได้เวลาไปโนอ่ะ มันเหลือหนึ่งเหรอวะ เอ้าพี่ก็ไม่ได้ดูมันเหลือหนึ่งเหรอวะ <laughs> ลืมแต้มเฉยโอ้เรียบร้อยทำดีแล้วไตโดลูกพ่อพ่อขอโทษมาละครับผมนกน้อยมาแล้ว เอาละฮะเดี๋ยวนะ มันเหลือหนึ่งนี่หว่าใช่ไหม ไม่มีปัญหาหรอกไป นอนเกมมันจะพลิกได้ยังไงเล่ามันจะพลิกพลิกได้ยังไงเล่าหือบอกแล้วมันไม่มีพลิก มันไม่มีพลิกนะเพราะฉะนั้นมันไม่เผ็ดแฮ่อะไรวะ <laughs> สี่เอาโอเคตบสี่แบบนี้อ่ะก็สวยก็สวย ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยเบต้าเดี๋ยวแกได้ร้องร้องไห้กลับไปฟ้องแม่ฮ่าเดี๋ยวแกได้กลับไปฟ้องแม่บูเข้าใจไหมโอ้โหแล้วตบตีอีกแล้วโอเค โอ้ยเอาแล้วทำไมล่วงสองอ๋อยังอยู่ตัวหนึ่ง เบต้า แกเตรียมร้องไห้กลับไปฟ้องแม่ไป นอนนอนจริงเหรอรอบเนี้ยปึ๊บปึ๊บ บัก เรียบร้อยอ้าวอ้าวอ้าวแม่เห็นไหม เห็นไหมมันร้องแม่ เออมาแล้วแม่บูแม่มันช่างสานต่อกันจริงๆครับผมทุกคนปึ๊บโอเคทำดีแล้วนกน้อยลูกพ่อและมาถึงคิว the big one มาแล้ว เอาละแม่บูไปกลับไปเลี้ยงลูกเบต้านะกลับไปซะและอินโดแรปเตอร์เขาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยมาทำไมมาเพื่ออะไรไป นอนปึ๊บมาโอ้ยจิกหน้าจิกหน้ากัดโอ้ยเท้าโอ้ยโอ้ยเท้าเรียบร้อยเอาเท้าขวนหน้าโอเคจบไปในรอบท้ายครับผมสวยงามครับผม มาดีจัดๆวันนี้พี่บอกเลยว่ามาดีจัดๆและตอนนี้แพ็ก Silver Screen จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมทุกคนเอาล่ะมาจะได้ตัวอะไรและทุกคนได้ตัวอะไรกันสาม สอง หนึ่งจัดมา ได้ regen แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะได้ regen แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวที่พี่ได้มันคือตัวอะไรวะ <laughs> เห็นแต่แคบขอบขอบแคบแคบเดี๋ยวนะได้ผลึกยุงด้วยเอาผลึกยุงดีครับผมตอนนี้ใช้ได้ ตัวอะไรวะ โอ้โห ดีสไปโดก็โอเคดีสไปโดก็ยังได้อยู่โอเคครับผมทุกคน มันแจกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับผมตัวพิเศษแบบนี้มันไม่ใช่ regen สองดิอันเนี้ยมันไม่ใช่ regen สองมันเป็น regen พิเศษแต่มันก็มี regen สองปะปนด้วยไหมไม่ดิมันเป็น regen พิเศษเนาะอันเนี้ยเพราะว่ากรอบอ่ะมันมันเหมือนกันครับผมกรอบ regen สองกับกรอบ regen พิเศษอ่ะมันจะวิบวับวิบวับแบบนี้แหละแต่ว่า regen พิเศษมันจะเหมือนแบบ ถ้าในดูในรูปตอนตีมันจะเป็นสีขาวๆอ่ะทุกคนนั่นแหละครับผมเขาเรียก regen พิเศษไม่รู้พี่ก็ตั้งมาเองนะ <laughs> ใครได้ตัวอะไรนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม